สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มินเดินอยู่ในย่านตลาดน้อยนะคะ วันนี้มินอยากกินกาแฟค่ะ เลยนึกถึงร้านนี้เลย Mother Roaster เป็นร้านกาแฟที่มีชื่อในย่านตลาดน้อยค่ะ และเราก็มาถึงแล้วค่ะ ถ่ายรูปก่อนเลย ร้านกาแฟจะอยู่ชั้น2ค่ะ ใช่ค่ะ ตรงประตูนั่นแหละค่ะ คือทางขึ้น มินชอบมุมนี้จังเลยค่ะ รู้สึกสบายใจสบายตา ทางร้านจะโดดเด่นด้วยเมล็ดกาแฟที่มีคุณภาพดีให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ และคั่วเมล็ดกาแฟด้วยตัวเองทั้งหมด ทั้งรสชาติและฝีมือการชง ทำให้ใครหลายคนติดใจเลยค่ะ แล้วก็มีพายหลายไส้ให้เลือกด้วยนะคะ วันนี้มินสั่งไส้แฮมกับมัชรูมค่ะ ส่วนกาแฟมินสั่งไอซ์ลาเต้ on the rock เป็นหนึ่งในเมนูแนะนำของทางร้านด้วยค่ะ จังหวะที่มาคนยังไม่เยอะค่ะ ก็เลยรีบขอถ่ายรูปก่อนเลย แล้วก็ได้แล้วค่ะ โดยเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำแข็งก้อนกลมเลยค่ะ และพายก็มาเสิร์ฟแล้วค่ะ กินคู่กับกาแฟอร่อยเลยค่ะ มินนั่งอยู่ในมุมบาร์นะคะ ได้ดูฝีมือของบาริสต้าเพลินเลยค่ะ คือดูไปแล้วก็กินไป อุ๊ย หมดตอนไหนก็ไม่รู้ค่ะ เพลินมากเลยจริงๆนะคะ บรรยากาศดีเลยค่ะ บรรยากาศก็จะสบายๆ พร้อมทั้งกลิ่นอายของความคลาสสิกแบบโบราณด้วยค่ะ กินเสร็จแล้วก็เดินทางต่อนะคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นพวกอะไหล่รถยนต์เซียงกงอะไรแบบนี้ค่ะ ขึ้นไปร้านกาแฟหรือลงก็จะเห็นแบบนี้แหละค่ะ ส่วนตอนนี้เรากำลังเดินออกนะคะ เดินทางต่อค่ะ บรรยากาศระหว่างทางก็สวยค่ะ ถ่ายตลอดทางเลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกด subscribe KhunminChannel ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย